เอ็นดูพลังยุทธท่านแม่ทัพชาลี ซ้ายมาขวาตาม เจอนายหญิงกามินหันควับ ยกมือไหว้แทบไม่ทันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆนะคะจิ้นหนักมากสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี ไตรรัตน์กับกามินสาวสวยติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลี ที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลนะคะ หลังทั้งคู่เนี่ยไลฟ์ด้วยกัน ยอดเข้าชมถล่มทลายนะคะ แม้จะมีภาษาเป็นอุปสรรค แต่ว่าความน่ารักเนี่ยก็ทำให้ทั้งคู่นะคะเป็นขวัญใจแฟนๆชั่วข้ามคืนทำให้หลายคนเนี่ยลุ้นอยากให้ทั้งสองคนนะคะได้เจอกันโดยล่าสุดนะคะ กามินเนี่ยได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อเย็นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแฟนคลับไปรอรับมากเหมือนครั้งที่แล้ว เพราะว่ามาถึงค่อนข้างค่ำนะคะสำหรับแฟนๆที่ไปรอรับเนี่ยต่างก็ฟินไปตามๆกัน เพราะว่าคราวนี้นะคะ คนที่ไปรับที่สนามบินไม่ใช่คุณแม่ของหนุ่มแน็กแต่ว่าเป็นเจ้าตัวที่ไปรับเองเลย ซึ่งก็มีคลิปออกมาจากแฟนคลับที่ไปรอรับนะคะ แล้วก็ถ่ายความน่ารักนี้เอาไว้ บอกเลยว่าฟินไปตามๆกันกับโมเมนต์ก่อนหน้านี้ ที่ทำเอาแฟนด้อมแพนด้ายิ้มไม่หุบนะคะ กับโมเมนต์แตงโมหวานเจี๊ยบ เมื่อนายหญิงกามินนะคะ ได้มาปล่อยคลิปความมุ้งมิ้ง ขณะยื่นน้ำแตงโมปั่นนะคะ ที่เคยเป็นประเด็นให้ท่านแม่ทัพชาลี พร้อมกับถามว่าอร่อยไหม แต่งานนี้นะคะ มีคนตอบเสียงสั่นว่าอร่อยครับ แล้วก็แอบมีมือไม้สั่นด้วย ทำเอานายหญิงนะคะ ถึงกับถามกลับว่ากลัวอะไร งานนี้นะคะ ท่านแม่ทัพเนี่ยถึงกับร้องเสียงหลงว่าเปล่า พร้อมกับร้องหาแม่ช่วยด้วย แม่แม่แม่จากท่านแม่ทัพนะคะ กลายเป็นแม่ช่วยด้วย ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ คุณชาลีและล่าสุดนะคะ ก็ทำเอาชาวด้อมแพนด้าได้ยิ้มไม่หุบอีกแล้วค่ะ เมื่อท่านแม่ทัพนะคะ ได้มาปล่อยคลิปพลังยุทธใส่นายหญิงพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า เดี๋ยวหาว่ากลัว อดโทษ ซึ่งในคลิปนะคะ ขณะนายหญิงเดินหันหลังให้ท่านแม่ทัพนะคะ ก็ปล่อยพลังยุทธซ้ายทีขวาทีแสดงความเหนือ แค่นายหญิงหันควับมาแค่นั้นค่ะ จากพลังยุทธนะคะ กลายเป็นซ้ายมาขวาตาม พนมมือไหว้แทบไม่ทันค่ะ
สวัสดีครับ หลอดตายแล้วเว้ย
คลิปไม่กี่วินาทีนะคะ จะทำเอาคนดูเนี่ยวนดูในความน่ารักกันหลายรอบเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาส่งเสียงแซวในความน่ารักของคู่นี้ แล้วก็ส่งเสียงแซวท่านแม่ทัพมากมายนะคะ อาทิเช่น จากแม่ทัพกลายเป็นแม่ช่วยด้วย ซ้ายมาขวาตามประนมมือ เต็มสิบหักหมดไม่สลดหักเพิ่ม ชาลีคำเดียวไหว้แทบไม่ทัน แตงโมปั่นหนึ่งแก้วโต๊ะเจ็ดครับ ชาลีถามจริงพลังยุทธที่ซ้อมมาได้ใช้หรือยัง เท่าที่เห็นคือกามินหันมาปุ๊บไหว้ปั๊บเลยนะนี่จ้องเท้ากามินอย่างเดียวว่าจะขยับไหม ที่กามินกระโดดนี้เตรียมหวดใช่ไหมครับ ที่ซ้อมมาก็ยังไม่กล้าใช้ ชาลีคำเดียวเย็นวาบเรือนสันหลัง ท่านจอมยุทธทำไมท่านถึงเปลี่ยนไป วันก่อนข้ายังเห็นท่านฝึกวรยุทธ์ไว้สู้กับแม่นางอยู่เลย อย่าเด้อกามินบอกประเทศไทยแค่หน้าปากซอย เก่งมากแม่ทัพไม่เคยกลัวนายหญิงเลย โอเคหลักฐานครบ น่ารักอ่ะพวกเธอทำ ฉันปีนหลังคาไม่รู้ตัวเลยดูจากท่าแล้วได้ใช้บ่อยสุดคือดูจากท่าแล้วสวัสดีครับ ชาลีเป็นเสียงที่เยือกเย็นจัด วิทยายุทธท่านสุดยอดมากชาลี ไม่กลัวเท่ากับมือซ้ายประกบมือขวาพร้อมยกมือไหว้ ยิ้มแก้มแทบแตกแล้วตอนนี้ผม
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ